อย่าอย่าแซวน้องอย่าแซวน้อง เดี๋ยวน้องเขาหนีไปไม่ได้ ไม่เป็นไรเอยิ้มไปยิ้มสู้เราต้องสู้ชีวิตเว้ย ทำไมสอบเทียบหรอคะ เพราะว่าผมอยาก เอาเวลามา โฟกัสเรื่องอื่นนะครับ เพราะว่ามันเรียนในโรงเรียนมันค่อนข้างแบบ กินเวลานิดนึงสำหรับผมนะผมอยากเอา เวลามาโฟกัสเรื่องอื่นด้วยรู้สึกว่า มัน มันคุ้มกว่านะ มันก็ได้วุฒิเหมือนกันนะครับ มันก็ยื่นมหาลัยได้เหมือนกันด้วยก็ ไปสอบเทียบดีกว่าเพราะว่าก็ไม่ได้จะไปต่างประเทศด้วยก็เลยไม่ได้เรียนให้จบในโรงเรียนครับผม อ่าเข้าใจแล้วผมก็ว่าแบบทำไมไม่รีสักที อ่าผมตอบวันนี้ละกันคนไลค์เยอะสุดไทป์ที่ชอบ ถ้าแบบ มีเป็น reference ก็เจนนี่แบล็คพิงค์ครับผม ประมาณนั้นเลยครับ คุณเอคุณมีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีเอาไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร เขาบอกให้เราบอกฝันดีเขาหน่อย ฝันดีนะครับไม่รู้ว่ายังดูอยู่หรือเปล่า แต่ก็ฝันดีนะครับผม เอบอกฝันดีเขาหน่อยเอ
สวัสดีครับ
<laughs> เก่งมากเก่งมากน้องอยากกินเลยบอก โอ้คนนี้ส่งมาเยอะมากก็ถามว่าคอมเมนต์รูป ที่เจนนี่ลง รูปล่าสุด อ๋อรูปผมสีส้มใช่ไหมผม ก็ถามว่าพี่ชอบวิชาที่สุดตอนที่พี่เรียน อืม ผม ผมคิดว่าเลขก็พอเอาตัวรอดได้นะครับ เอถนัดอะไรมีวิชาที่ชอบไหมตอนอยู่สกูล
ไม่ใช่
อืมวิชาที่ชอบ ขอหนึ่งขอหนึ่ง
เลข
เลขโอเคเหมือนกัน
ฟิสิกส์
โอเคได้อยู่เหมือนกันเหมือนกัน ขอสเปค A คอมยูคอไออะไรนะ
อะไรนะ
คอมพิวเตอร์อยู่อ่ะเขาถามสเปคอ่ะ คออ่ะ
เล็กอ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เออ อืม <laughs> คอไออะไรนะคอมพิวเตอร์อยู่อะ
ห้าครับ
คอไอห้าครับส่วนผมไม่มีคอมนะครับ ถามว่า ชอบกินอะไร ในนี้ใช่ไหม ก็ กินผมชอบกินไอติมอ่ะของ อึมมิวอ่ะใช่ป่ะอันนั้นนี้อันนี้เอน่าจะรู้ว่าทุกครั้งที่ผมไปบ้านเออ่ะผมจะกินทุกครั้งเลยเป็นแบบไอติมนมครับเป็นถ้วยเล็กๆก็คือแบบถ้าผมได้ไปบ้านเอผมก็แบบ ปล้นจนหมดตู้เย็นนะทุกคน อันอนิเมะเรื่องโปรดเอดูอนิเมะปะดูนี่คุ้นคุ้นดูดูปะ เรื่องอะไรที่ชอบที่สุด
ไม่รู้ดิ Attack on Titan
ขออันนึง เออเหมือนกันผมก็แบบรู้สึกว่าแบบ เรื่องนี้ the best แล้วอะ คือแบบดูไปแล้วตับพังอะ
ดูภาคใหม่ยัง
ดูแล้วอะแต่ตอนแรกอะมันเขียนว่า มันเป็น Final Season ใช่ปะ แต่ก็นึกว่าแบบเออมันน่าจะจบแล้วแหละสุดท้ายต้องรอปีหน้า โคตรเซ็งเลยทุกคน คือแบบผมเป็นคนที่ชอบดูอนิเมะแบบดูต่อเนื่องอะมันแบบมันจะอินกว่าพอมันทิ้งระยะห่างมันแบบเครื่องสตาร์ทไม่ค่อยติดครับ ติ่งเทรเชอร์ไหม ผม
ที่ครูร้อง Happy Birthday
อะไรนะ
มีคนถามให้ยูร้อง Happy Birthday ให้ฟังหน่อย
อืมอืมแล้วนึงนะแต่วันนี้วันวันเกิดผมนะคุณเนี่ยต้องเป็นคนร้องให้ผมไม่ใช่เหรอ
ให้เองดิ
วิเกือบกดปิดไลฟ์ แป๊บนึง มือไปโดน Dead air ของจริง ขอสามคำจากเอก่อนนอน พอจะ มีคำอะไรจะบอกกับทุกคนไหมครับเอ ขอแค่รอบเดียวเท่านั้น หนึ่งนาทีสุดท้ายก่อนพวกเราจะจากไป สามคำเท่านั้นครับ ขอดังๆก่อนดังๆไม่ค่อยได้ยิน มีไหมมีไหมมีไหมสามคำ
ไม่รู้ดิ
เยอะแยะฝันดีครับหรืออะไรก็ได้
สวัสดีครับ
อืม โอเค เก่งมาก <laughs> ก็หน้าที่ เอ็ม ซี วันนี้ก็ สำเร็จด้วยดีนะครับ ก็ผมก็ ให้น้องเขาพูดฝันดีทุกคนเนี่ยแหละครับ ก็ วันนี้ก็ปิดไลฟ์แบบ ปิดไลฟ์แบบดีๆได้แหละ เดี๋ยวครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเอ
ในที่สุด
อืม ไปนอนยัง
กี่โมงแล้ว
ห้าทุ่มห้าสิบ
เที่ยงคืนแล้ว
เที่ยงคืนใช่ปะ ฮะ ไปเที่ยงคืนเหรอ อะไรนะ
อะไรนะ
ไปเที่ยงคืนใช่ปะ
เออ
โอเคโอเคน้องเขาต่อเวลาให้เราอีกสิบนาทีนะครับใครมีอะไรก็ มาเลยครับ ก่อนที่ผมจะหมดลมหายใจ มีคนส่งภาษาจีนมาเออ่านเอาวะ
หัวไอ้นี่
เห็นปะ บอกไอ้นี่
เออ
อ๋อ บอกแล้วคนเนี้ยของจริง อันนี้มีคนส่งภาษาจีนมาอีกแล้วเอ ใช่คำเดิมปะ
ไหนไม่เห็น
เนี่ยมาเต็มเลยเนี่ยเอ อันนี้ เอ็ม ซี ช่วยไม่ได้นะเพราะอ่านไม่ออกนะ
ไม่เห็นมีเลย
สู้เขาเอ ผ่านไปแล้วมั้ง ปกติอยู่สองคนนี้เอพูดเยอะไหมก็เยอะกว่านี้นิดหน่อยแต่ไม่ไม่เยอะมากอ่ะก็ เยอะกว่านี้นิดนึงนิดนึง แต่ผมแบบผมชินแล้วแบบมันก็แบบธรรมชาติปกติอะ Valorant หรือ อาร์ โอ วี เอเล่น Valorant ปะใช่ปะเคยเล่นปะ
นั่นอยู่
อ๋อเอเล่น Valorant ผมเล่น ผมเคยเล่น อาร์ โอ วี แล้วแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่นละ สนิท คุณนายก็ตอนนี้ก็น่าจะอีก หนึ่งนาทีก็ หมดเวลาแล้วก็ขอบคุณทุกคนก่อนเลยนะครับที่มาอวยพรครับผมแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ ไว้ว่างๆก็จะมาไลฟ์ให้ดูกันใหม่นะครับทุกคน ดีนะครับ โอเคเที่ยงคืนแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายนะครับทุกคน รีบนอนนะครับ ปกติเอเอนอนกี่ทุ่มอันนี้คนถามมา ว่ามาเลยครับเอเอผมจะเป็น ทำหน้าที่ส่งข่าวครับ คุณนอนกี่ทุ่มครับขอ average ก็ได้กี่ทุ่ม
เวลานี้แหละ
เอก็จริงๆเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งน้องก็ควรจะเข้านอนแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เขาโดนผมลากมาไลฟ์ครับ ไม่เป็นไร นอนดึกวันหนึ่ง ก็ถามว่า ปกติผมนอนกี่โมง อืม ก็ประมาณประมาณน้องแหละครับ ห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่ง มีคนบอกว่า เอ่ม ให้ผม สู้น้องเออีกชวนน้องมาพูดเยอะๆคนก็ต้องช่วยผมด้วยนะส่งคำถามมาถามน้องมาเยอะผมเป็น เอ็ม ซี ให้ แบบส่งส่งตรงคอมเมนต์นี่แหละอย่าไปส่งตรงที่แบบ มันเป็น question แบบเพราะแบบตรงนั้นแบบ มันไม่ค่อยแบบอัปเดตอะของผมนะ Happy Birthday น้องภูนะขอบคุณครับ เกิดปีอะไรกันครับอ่าเอเอขอคำหนึ่งเกิดปีอะไรครับ
สอง
ผมเกิดสองพันห้าครับโอเคครับไปที่คำถามต่อไปนะครับถามมาได้เลยครับผม เอเอสูงเท่าไหร่ครับเหมือนนี้มีคนถามไปแล้วประมาณเท่าไหร่นะ
ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยเจ็ดห้าเอเอใส่คอนแทคเลนส์หรือเปล่า
ใส่
ใส่ น้องเอเอเกิดเดือนไหนคะ เอเกิดเดือนไหนคะ
มิถุนาครับ
โอเคครับเอเขาตอบให้ทุกคนได้ยินแล้วนะครับมาครับคำถามต่อไปครับเอใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรคะทำไมกล้องชัดจัง
สิบสองมินิครับ
สองมินิสีดำนะครับทุกคน ภูกับเอเอรีวิวทรงผมหน่อยครับ ทรงผมเราเรียกว่าทรงอะไรวะเอ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันอะแต่แบบพวกเราตัดที่สมายคลับนะครับแบบ ไปตัดผมที่นั่นได้แล้วแบบแต่ผมไม่รู้ชื่อทรงผมไงก็เอารูปผมกับเอเอไปเปิดให้เขาดูก็ได้ครับเพราะว่าพวกเราตัดที่นั่นประจำกูสอบ จี อี ดี ไปเมื่อไหร่ครับผมเพิ่งสอบเสร็จไปเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วนะครับผม ภูใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรครับผมใช้ iPhone สิบสอง Pro Max ครับตอนนี้ก็ แบตโคตรเสื่อมเลยทุกคนแบบใกล้ไปแล้ว ดูแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมงับ เอดูแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมครับ